ครับผมก็ขอ สวัสดีครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องลงก่อน <laughs> อย่าเขินอย่าเขิน ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงพ่อเอ้ยหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงคุณเพื่อนน้องๆทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวมาดู การแนะนำการทำในชมกันแล้วกันนะครับผมวันนี้เอาแบบง่ายๆเนาะ อันนี้ชมก็ขอบคุณมากครับผมเพชรบรรณาเป็นไม้ อันนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับผม ก็จะมีต้นประมาณนี้นะที่กิ่งเยอะหน่อยแล้วก็ต้นเตี้ยหน่อยแล้วก็ต้นสูงหน่อยนะครับผมที่อยู่ใน ชุดสี่ต้นรวมส่งห้าร้อยบาทจะเป็นอย่างนี้นะครับผม อันนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับผมเป็นเพชรบรรณาเพาะเมล็ด ไม้เกิดจากต้นไหนไม้ก็จะเกิดจากต้นอย่างนี้นะจะใช้ต้นแม่พันธุ์ในลักษณะแบบนี้มาเขี่ยเกสรแต่ว่าไม้เหล่านี้ไม่ได้เขี่ยเกสรนะครับผมจะไม่ได้เขี่ยเกสรอยู่ที่นี่ เพราะว่าเพชรบรรณาจะทำรวมกับไม้ตัวอื่นไม่ได้ อันนี้คือการยกจากสวนมาให้ดูนะสวนของพี่ชายผมที่ทำมาไว้ เพราะว่าเพชรบรรณาจะเลี้ยงแต่เพชรบรรณาต่างหากพอโตแล้วถึงจะเอาออกมาดูเอามาให้ดูกัน เพราะว่าเพชรบรรณาถ้าเลี้ยงป่าปน คือเลี้ยงป่าปนกับไม้สีนะไม่ได้ เพราะว่าถ้าเลี้ยงป่าปนได้ไม่ได้ แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงป่าปนเพื่อจะเขี่ยเกสรมันจะไม่ได้ เพราะว่าไม้จะมีการกลายพันธุ์นะครับผมมันจะไม่สวย แต่ว่าถามว่าไม้ที่เกิดจากการเพาะเมล็ด จะให้เต็มเอกลักษณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผม แต่ว่าไม้เราเลี้ยงนะคุณพ่อเราเลี้ยงไปเราแค่เอาใจใส่เราดูแลเลี้ยง เรื่องฟอร์มเรื่องกิ่งเขาจะมาเองตามธรรมชาติแล้วดอกนะครับผมก็จะออกเต็มต้นเหมือนกันทั้งนั้นนะครับผม ไม้ดอกก็จะออกดอกอยู่แล้วนะคุณพ่อคุณพี่เนาะเราก็อย่าไปซีเรียสอะไรมากมาย เราก็เลี้ยงแบบมีความสุขก็แล้วกันเราเราเลี้ยงเพื่อความสุข เราก็ทำงานแบบมีความสุขแล้วก็เลี้ยงแล้วก็ไว้ชื่นชม งานที่เราทำเราก็จะมีความสุขใช่ไหมคุณป้าอืมอืมอ๋อเจ็บคอเลยคุณพี่ <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็ เอาอันนี้อ่า อันนี้เห็นไหมดอกที่บาน จริงๆไม้นะจริงๆแต่ละที่จะเรียกไม่เหมือนกันนะไม้ นำเข้ามาท่านไหนนำเข้ามาก่อนก็จะตั้งชื่อก่อนนะท่านไหนนำเข้ามาทีหลังก็จะตั้งชื่อภายหลัง ไม้จะมีไม้นำเข้าของต่างประเทศแล้วก็ไม้ไทยด้วย ชื่อมันก็จะไม่เหมือนกันทุกที่นะครับผม นะอย่างนี้ที่เขานำมาก่อนก็ตั้งชื่อก่อนนะตัวนี้ที่ผมก็เอามาทำต่อเหมือนกันนะตัวนี้ อันนี้จะเป็นหงเหิน อันนี้จะเป็นเรนโบว์ นะอันนี้เรนโบว์ส่วนไม้ตัวนี้แล้วแต่เราจะเรียกนะ <laughs> แล้วแต่เราจะเรียก ตัวนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ มาดูไม้อะไรก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูงานก่อนเนาะ ตัวนี้จะเป็นไม้สีแดง อันนี้ฟอร์มสวยนะ <laughs> ฟอร์มสวย อันนี้กิ่งเยอะนะ อันนี้โขดโอเคสวยนะ ตัวนี้ต้นโตดีนะ ตัวนี้เป็นโซนสีแดงแต่ไม่รู้แดงอะไรนะ ก็ทำลายแดงเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นคาร์เนชั่นแน่ๆนะ คิดว่านะ คิดว่านะ อันนี้กิ่งโอเคนะ คู่นี้หากคุณพี่ท่านไหนอยากจะช่วยเหลือรับไปคู่ที่สี่ร้อยบาทรวมส่งทุกอย่างนะครับผมรวมส่งเลยเด้อ เดี๋ยวรวมส่งกันนะรวมส่งกันเด้อสี่ร้อยบาทหาขั้นไหนจะรับไปนะตอนนี้ก็จะได้ส่งให้คุณพ่อด้วยก็ขอบพระคุณทุกท่าน ขอบพระคุณนะครับผมในการช่วยเหลือมา ก็ผมเอง กำลังจะมีข่าวดีแหมเดี๋ยวจะพูดเรื่องข่าวดีให้ฟัง นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ก่อน เชิญชมอันนี้คือมีถามว่าอ่าชวนชมที่เราเลี้ยงไปใช่ไหมหลายปีไม่หลายปีแล้วก็ดอกจะเล็กอ่าเห็นไหมดอกเล็กไม่สวยเราจะทำยังไงกับไม้ที่มันดอกเล็กและไม่สวย เราอันนี้คือไม้ขาดน้ำไม่เฉยนะไม่ได้เปลี่ยนกระถางมันแน่นหมดแล้วนี่ ไม้ขาดน้ำดีพูดเรื่องขาดน้ำด้วย จะทำให้ไม้เป็นแบบนี้นะไม้ที่ขาดน้ำเราทำไงเราต้องตัดนะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตัดอ่าถ้าไม้ที่เราเลี้ยงแล้วก็เราให้น้ำอะไรที่ดูดีนะสมบูรณ์ดอกก็จะโตอย่างนี้แหละจะไม่เสียหายอะไรนะอันนี้คือไม้ที่เราตัดแล้วตัดครั้งหนึ่งตัดฟอร์มมาตัดกิ่งแล้วก็เพื่อให้ไม้แตกฟอร์มขยายฟอร์มนั่นแหละนะเป็นการขยายฟอร์มไม้ ก็เดี๋ยวออกดอกมาก็สวยอันนี้จะให้ไปเร่งดอกไปด้วยก็ไม่มากนะไม่ให้เยอะเพราะน้ำไม่ค่อยมีที่บ้าน อย่างนี้เป็นไม้ที่ไม่สมบูรณ์นะครับผมอย่างนี้นะเป็นไม้ที่ไม่สมบูรณ์อันนี้ไม้อย่างนี้ไม่ไม่จำหน่ายนะไม้แบบนี้ วิธีจัดการตัวนี้ก็ตัดนะครับผมเราตัดตรงนี้แหละ มีเนี่ยครับมามีคุณพี่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้เข่าเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตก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  ยังอยู่ในชุดทำงานเลยโอ้ยตกต่ำไหมเดี๋ยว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  วางกล้องไปเลย ตัด โอ้ยหนอชีวิต โอเคโอเค ตัดเสร็จแล้วเห็นไหมเนี่ยไม้มันมีแผลตอนเด็กๆนะตอนทำเนี่ยเห็นไหมไม่สมบูรณ์เนี่ยที่ไม้ไม่สมบูรณ์จะเป็นแบบนี้ดอกออกมาก็จะไม่สวยเราตัดทิ้งใหม่นะตัดทิ้งใหม่เราก็ตัดอย่างนี้แหละเฉียงๆหน่อยจะได้กิ่งเยอะ ตัดเฉียงๆแบบนี้จะได้กิ่งเยอะเวลาไม้แตกกิ่งมา แล้วทำไมไม่ออกล่ะคือจ๋า ปูแดงปูแดงครับผมใช้ปูแดง อันนี้อย่ามีนิดในการฆ่าเชื้อราด้วยปูแดงตัวนี้ทำให้ไม้ไม่เน่า ทำให้แผลที่ตัดไม่เน่านะเราก็ป้ายไปเลย ป้ายแค่นี้แหละป้ายไม่ได้แล้ว <laughs> ทำได้แค่นี้เนาะโอเค อันนี้ก็จบแล้วก็ไปปล่อยไว้อย่างนี้ ทำอย่างนี้เราอย่าให้น้ำนะปล่อยไว้เลยอย่าให้น้ำนะผมจนจะมีกิ่งงอกออกมานะกิ่งแตกออกมานะเราถึงให้น้ำได้อันนี้อย่าเพิ่งให้น้ำ เราต้องปล่อยให้กิ่งบังคับให้กิ่งออกนั่นแหละคือการบังคับให้ไม้แตกกิ่ง เราต้องทำไม่ต้องให้น้ำเพราะว่าการทำแบบนี้คือการ เรียนแบบธรรมชาติไม้กลัวกลัวตายจะเริ่มเริ่มเร่งแตกกิ่งมาเร่งแตกกิ่งแล้วเพื่อจะแตกดอกแตกช่อดอกแตกผลแตกเมล็ดออกมาเพื่อเป็นการขยายเผ่าพันธุ์เพราะเขาจะกลัวเขาตายอันนี้คือหลักการธรรมชาติของของไม้นะครับผมเราตัดอย่างนี้อย่าให้น้ำนะครับผมปล่อยอย่างนี้เลยจนกิ่งงอกออกมาเราถึงมาให้น้ำกัน นะ แล้วเสร็จกระบวนการปุ๊บมันจะมาเป็นแบบนี้ทันทีเห็นไหมอันนี้เราก็ให้น้ำเร่งน้ำไปเลย ชมชมชอบน้ำไหมชอบน้ำนะให้ได้ทุกวันนะครับผมเห็นไหม อันนี้ไม้ให้น้ำได้ทุกวันมันจะเป็นแบบนี้ช่อดอกก็เริ่มมาแบบนี้เดี๋ยวบานจะถ่ายให้ดูว่าจะสวย งามบอนอนะครับผมชวนชมอย่างนี้ชวนชมไม่ได้กินน้ำแน่นอนขาดน้ำเนี่ย ขาดน้ำดอกสวยไหมดอกโตสวยนะแต่ว่าขาดน้ำขาดน้ำแต่ได้รับน้ำใจจากคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพี่ทุกวันก็ชื่นใจนะครับผม เห็นไหมต้นเล็กก็ยังนะก็ยังอันนี้อย่างนี้ไม่จำหน่ายเพราะไม้ไม่สมบูรณ์ก็ขาดได้ไหมมันขาดน้ำนะไม่มีอะไรเนี่ย แห้งไม่มีน้ำเลยเห็นไหมดอกก็มาอย่างนี้อ่าเรนโบว์ถ้าไม้เราเลี้ยงสมบูรณ์โอเคเรื่องกิ่งเรื่องก้านเรื่องก้านเรื่องก้านก้านไม่ใช่ก้าน <laughs> จะให้สวยนะ ไม้ที่เสียบมาหนึ่งตอเราเลี้ยงสมบูรณ์เสียบติดไว้สวยงามนะถ้าตอเลี้ยงไม่สมบูรณ์เสียบยังไงก็ก็ไม่สวยง่ายการขับแผลก็จะสวยอย่างนี้เห็นไหมถ้าไม้เราสมบูรณ์อยู่ที่ตอเท่านั้นถ้าตอเลี้ยงสมบูรณ์ ไม้ที่ขาดน้ำอีกตัวหนึ่งนี่เห็นไหมเนี่ย ดอกก็ใช้ได้โอเคนะมีความสวยงามไม้ขาดน้ำเห็นไหม ไม้ขาดน้ำในระยะที่เราปล่อยทิ้งไว้กลัวจะฟื้นตัวกลับมาใหม่มันก็ใช้เวลาอีกนานเลยนะมันแหละทำให้ไม้ไม่สวย นะครับผมนะนะ ตัวเองชอบทำอะไร ชอบปลูกผักนะปลูกผัก อันนี้คือสตรอเบอรี่อันนี้เอามาถ่ายโชว์นะโชว์ อันนี้กินทุกวันนะผลโตนะอันนี้มันต้นเล็กอันนี้คือเก็บจากไหลไหลของสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่นั่นแหละเอามาเสียบต่อปลูกปลูกต่ออันนี้ทำง่ายนะทำง่าย ผมเองกำลังจะมีความสุขนะครับผมนะนะจริงๆผมเองมีความฝันมากมีความฝันมากเลย มีความฝันว่าตัวเองอยากมีบ่อน้ำเป็นของตัวเองนะครับผมอยากมีบ่อน้ำมากมากเลยเพราะด้วยเพราะที่นามีน้อยมากมีแค่สามไร่ก็เลยไม่กล้าขุดบ่อน้ำเพราะที่นามีแค่สามไร่มันจะข้าวไม่พอกินอยู่แล้วต้องซื้อกินด้วย ก็เลยปีนี้ตัดสินใจให้แม่โคมาขุดขุดบ่อน้ำให้ คือการขุดบ่อน้ำคือทางเจ้าของรถเขาก็จะได้ได้ดินไปส่วนหนึ่งและส่วนหนึ่งก็จะจะปรับที่ให้ผมและก็มีค่าใช้จ่ายอ่า ครึ่งหนึ่งประมาณนั้นครึ่งหนึ่งในในกระทำกำลังหาขาตัง <laughs> ขาตัง ถ้าผมมีบ่อน้ำนะผมเองก็จะได้ปลูกผักซ้อมแล้วก็จะได้ทำสตรอเบอรี่ปลูกชวนชมปลูกดอกไม้ เลี้ยงปลาด้วย อยากทำมานานมากครับผมอยากมีมีชีวิตแบบนั้นนะผมต้องการชีวิตแบบนั้นมากๆเลย อยากมีที่สุดเลยบ่อน้ำก็กำลังหาตังค์นี่แหละก็ขอบคุณที่ช่วยเหลือมานะครับผมขอบคุณที่สุดขอบคุณมากนะครับผม เดี๋ยวก็จะมีบ่อน้ำแล้วแล้วจะถ่ายให้ดูหน้าวันไหนที่แมคโครเขามาขุดให้ อีกไม่นานก็คงมาขุดติดต่อไปแล้ววันนี้นะครับผมโทรติดต่อกันแล้วเนาะ ก็ขอบคุณคุณพ่อมากๆที่โทรเข้ามานะครับผมผมเองก็ไปทำงานนะไปทำงานอันนี้ก็ชุดทำงานนะไปทำชุดทำงาน เลิกงานมาก็ดูแลต้นไม้ก็รดน้ำต้นไม้ผมเองมีเวลาทำชมเวลากลางคืนนะกลางคืนและเสาร์เสียบไม้ก็เสียบได้เสาร์อาทิตย์มีเวลาทำงานชมกลางคืน แล้วก็ต้องมาตอบพังไลน์บ้างหากผมตอบพังไลน์ช้าอะไรช้าก็ขอกราบขอโทษด้วยจริงๆนะครับผมกราบขอโทษด้วยก็ทำงานอยู่คนเดียวมันก็จะกลับไปกลับมานะตอนเช้าก็ต้องลุกทำกับข้าวทำนู่นทำนี่ อันนี้ยังไม่ทำกับข้าวเลย <laughs> ไม่อาบน้ำเลย ก็ขอบพระคุณที่สุดนะครับผมขอบคุณที่ช่วยเหลืออ้าวลืมให้ดูต้นนี้ไปต้นนี้ก็สวยนะต้นนี้ก็สวย อันนี้คือไม้อย่างนี้คือไม้ขาดขาดอะไรรากไม่เดินนะเห็นไหมไม้จะดูโทรมๆจับดูโอ้ทำไมเธอนิ่มจังอ่ะเขานิ่มนะคุณป้าเขานิ่ม เพราะว่าอะไรเห็นไหมดอกไม่สมบูรณ์เพราะว่าไม้แบบนี้คือไม้รากไม่เดิน เราต้องให้น้ำยาเรื่องรากช่วยให้อาทิตย์ละครั้ง ไม้เราถึงจะรากเดินและมีความสวยงามนะครับผมเรื่องดอกไม้เขาจะมาตามธรรมชาติถ้าเราไม่เร่งก็ได้นะใช้ปุ๋ยเร่งดอกก็ได้แต่ไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรไม่ใช้ก็ออกดอกอยู่แล้วชมไม่ต้องห่วงนะไม้ทุกอย่างออกดอกอันนี้เป็นไม้ที่ขาดน้ำแห้งแล้งเองเห็นไหมตัวชมผมไม่มีน้ำผมไม่พูดไม่ได้โกหกนะนะมันจะไปสวยได้ไงเห็นไหมผมไม่มีน้ำที่บ้านน้ำประปาของบ้านมันก็ไหลบ้างไม่ไหลบ้าง มันก็ลดได้ไม่กี่ต้นหรอกต่อวันวันนี้ลดจากกลุ่มนี้อีกสองสามวันห้าวันสี่วันถึงได้กลับมาลดอีกครั้งหนึ่งไม้มันก็เลย ไม่งามนะครับผม ประมาณนั้นนะคุณป้าคุณคุณพี่ ช่วงนี้ผมอารมณ์ดีมากเลย <laughs> กำลังกินมีบ่อน้ำด้วยแล้วก็ส่วนมากผมทำงานนะผมก็ต้องขอบคุณก่อนขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมผมขอบคุณมากๆนะครับผม แต่ว่าจะเหลือน้อยท่านแล้วนะแต่ก็ยังดีนะก็ยังเป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานต่อไปให้สู้กับชีวิตต่อไปบางครั้งผมทำงานผมอาจจะพูดในสิ่งที่มันนอกประเด็นด้วยนอกเรื่องด้วยนอกงานด้วยนอกสายงานที่ตัวเองทำด้วยอาจจะทำให้หลายท่านรู้สึกเบื่อเบื่อหน่ายแล้วก็รู้สึกไม่ไม่พอใจนะรู้สึกรำคาญไป ว่างั้นเออเราทำงานเกี่ยวกับชวนชมทำไมต้องเอาเรื่องโน้นเรื่องนี้มาปะปนด้วย จริงๆผมก็อยากอยากถ่ายทอดความเป็นตัวเองด้วยก็อยากจะพูดด้วยนะ หลายท่านบอกว่าโอ้ยดูคลิปแล้วพูดเรื่องแต่ผู้สาวคืออยากได้เมียหลายเนาะคนนะโอ้ทำไมถึงพูดว่าอยากได้เมียเนาะ <laughs> จริงๆก็คืออยากได้นะจริงๆตอนนี้ไม่อยากได้แล้วแหละนะตัวพี่ ผมเองก็เคยเคยต่อว่านะผมเคยพูดบทนี่แหละว่าผมไปรักผู้สาวแล้วก็บอกว่าโดนด่ามาว่าไม่เกียมเนื้อเกียมตัวเดือนเดือนเพื่อนด่าเดือนพวกน้องๆล้อเลียนทุกวันทุกวันทำให้หงุดหงิดใจนะทำให้คุณคุณมองใจด้วย วันนี้ผมอือเต็มที่เลย มีความสุขที่สุดเลย รู้ไหมผมทำได้ยังไง แต่คนที่ผมรักนะผมพูดตรงนะ เขาทำให้ผมมีชีวิตใหม่นะแต่ก่อนผมเป็นคนที่กินเหล้านะกินเหล้าแล้วก็เป็นคนที่ที่ย่ำแย่มากๆในชีวิต ก็พอดีเจอผู้หญิงคนนี้ทำให้ผมเลิกกินเหล้าได้ เลิกกินเหล้าแล้วก็ผมกลับมาทำงานที่ตัวเองรักกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งมาทำช่อง YouTube ช่องยูเคอีสานที่มีคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้าคุณอาและเพื่อนๆคอยช่วยเหลืออยู่มาถึงทุกวันนี้ แต่ทุกวันนี้ กับคำที่โดนด่าว่าไม่เจียมเนื้อเจียมตัวอะไรทุกสิ่งทุกอย่างผมเองไม่ค่อยซีเรียสนะไม่ค่อย worry ในเรื่องเหล่านั้นหรอกกับคำ คำต่อว่าของของเพื่อนหรือว่าเป็นพวกน้องๆว่าผมไม่ใส่ใจเรื่องนั้นเพราะมันไม่ใช่ปัญหาของผมมันเป็นปัญหาของคุณ แต่ว่าผมก็รู้ว่าคนคน คนที่ผมชอบเขาไม่ได้ชอบผมเขาไม่รักผม อันนี้เป็นหลักการแห่งความจริงผมก็เลยรู้ไหมทำยังไง ผมก็ทำบุญนะเงินส่วนหนึ่งที่ที่ได้รับมาผมก็แบ่งทำบุญ แล้วก็แบ่งทำบุญก็แบ่งให้ หาให้ผู้ป่วยด้วย ผู้ป่วยในหมู่บ้านแหละใครไปโรงพยาบาลก็ก็ให้ตังค์ไปด้วย แล้วก็อธิษฐานไว้ด้วยว่า ทุกคืนนะอธิษฐานจริงๆนะหากบุญผมมีจริงนะหากผมสิ่งที่ผมทำแล้วมันเป็นบุญที่ทำแล้วก็ได้บุญจริงๆก็ขอให้ผม จงตัดใจได้ จากผู้หญิงคนที่ผมรัก ผมก็อธิษฐานแบบนี้ทุกคืนทุกคืนเลย จนวันนี้ผมรู้สึกดีมากๆเลยนะผมเป็นโรคหัวใจด้วย แล้วก็หัวใจเจ็บเจ็บปวดมากนะเจ็บปวดมากเลย เวลาที่เราผิดหวังมา อันนี้รู้สึกโอ้โหดีขึ้นเลยนะหัวใจดีขึ้นมากเลยเมื่อคืนก็ขอบคุณคุณพี่มากนะที่บอกวิธีการดูแลตัวเองด้วยเกี่ยวกับโรคหัวใจก็ขอบคุณมากๆที่สุด บนนานบอนอนี่เห็นปะบนผมชอบบนนะอยู่คนเดียวมันไม่มีเพื่อนไงผมไม่มีเพื่อนนะผมไม่มีเพื่อนคุยผมก็ต้อง อย่างนี้แหละ <laughs> อาศัยคุยช่องทางนี้นะก็หากท่านไหนโทรมาอยากคุยด้วยมันก็คุยได้ประเดี๋ยวประดาวนะผมต้องทำงานเนาะทั้งวันคืนด้วย ผมไม่มีเวลาจริงเวลามีน้อยนะคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณพี่ด้วยคุณลุงด้วย นะครับผมก็อาจจะคุยได้ไม่เต็มที่นะ ก็เดี๋ยวถ่ายงานเสร็จก็จะทำงานก็เดี๋ยวต้องอาบน้ำก่อนได้ไหมชุดทำงาน <laughs> สุดยอดหล่อมาก เดี๋ยวอาบน้ำทำงานแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ทำกับข้าวแล้วก็เดี๋ยวมาทำงานต่อนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณที่สุดขอบคุณแล้วขอจบเลยเนาะนานแล้วเด้อ ขอบคุณนะคุณพี่คุณพ่อด้วยนะ ขอบคุณอ๋อก็ยังยังติดหนี้อยู่เนาะทางทางเฟซเนาะโอ้ว่าไปดูงานให้โอ้ดูดูไม้ที่สูงมาถ่ายมาให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเนาะ <laughs> ไม่รู้จะมีเวลาดูให้ไหมก็ขอโทษด้วยก็รับปากไปแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะโอเคคลิปนี้ขอจบก่อนเด้อขอจบนะครับขอบคุณที่สุดขอบคุณ ขอบคุณและขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ